สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรม tradingview สำหรับดูกราฟหุ้น แบบเรียลไทม์ ทั้งนี้อาจจะดีเลย์เล็กน้อย เป็นข้อมูลที่สำคัญสำหรับท่านที่เล่นหุ้น โดยเฉพาะ ท่านที่ยังเป็นมือใหม่ หน้าแรกที่เข้ามา tradingview ก็จะปรากฏหน้านี้ เราคลิกเข้าไปที่ Set เราคลิกย้อนกลับ มาที่หุ้น ที่เขียนว่า AOT อันนี้เป็นตัวอย่างของหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ พวก Apple APL Tesla TSLA เราไม่ได้เล่น แต่ท่านใดเล่นหุ้นต่างประเทศก็ดูได้ หลักๆก็ที่แนะนำก็คือหุ้นไทย AOT เวลาเราเข้ามาเนี่ยเราสามารถเซิร์ชข้อมูล ได้ฟรีนะครับ ข้างบนสมมุติเราจะดูหุ้นของ Gulf GULF เราก็พิมพ์ไป นะแล้วก็กด ก็จะมา โดยมาก กราฟหุ้นที่นิยมกันก็เป็น กราฟแท่งเทียน กราฟแท่งเทียนก็จะประมาณนี้ แล้วก็สามารถดูได้ ช่วงเวลา ที่เขียนว่าช่วงวันที่ข้างล่าง เราคลิกเข้าไปก็สามารถดูได้ จนถึง ระยะเวลา 5 ปี เราก็ดูได้หมด เราก็สามารถคาดการณ์ได้ว่า ต่อไปกราฟจะเป็นยังไง ท่านที่ดูเป็น รู้วิธีการก็จะสามารถ ช่วยประกอบการตัดสินใจในการซื้อขายหุ้นได้ ผมเองก็อยู่ในขั้นกำลังเรียนรู้ด้านนี้เหมือนกัน ก็ขอแนะนำให้ท่านที่ ต้องการเล่นหุ้นหรือกองทุนก็ตาม หรือแม้แต่บิทคอยน์ ถ้าท่านเป็นเรื่องการอ่านกราฟเบื้องต้น ท่านก็จะสามารถที่จะไม่กลายเป็นแมงเม่าให้คนอื่นเขา เอาเงินในกระเป๋าท่านไปได้ง่ายๆ เป็นการลงทุนอันชาญฉลาด ส่วนเครื่องมือต่างๆ ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือพื้นฐาน แล้วก็มีพวกตัวชี้วัดอะไรต่างๆ ที่สามารถที่จะ เปลี่ยน เครื่องมือต่างๆได้ นี่คลิกเข้าไปก็จะมีหมดนะฮะ แท่งเทียน แท่งเทียนแบบกลาง อันนี้ผมก็มันค่อนข้างละเอียด ต้องค่อยๆศึกษาไป ในคลิปนี้ก็แนะนำเบื้องต้นว่ามันมีอย่างนี้นะ search ใน Play Store ว่า tradingview T R A D I N G V I E W View Trading View ก็จะเจอแอปตัวนี้ เราก็ใช้อีเมลเราสมัครเข้าไป สมัครฟรีใช้ฟรี ถ้าจะได้แบบ Advanced ก็จะเสียตังค์แต่เราไม่เอา ก็อันนี้แนะนำแค่เมนูของหุ้นไทยก่อนจริงๆก็จะมีเรื่องของ มี BTC มี Bitcoin ด้วย เดี๋ยวนี้ Bitcoin ก็มาแรง ก็หลายๆเว็บที่เกี่ยวกับเรื่องกราฟ ก็จะมีเรื่อง Bitcoin กราฟ Bitcoin ด้วย ครับ ก็ขอแนะนำ TRADING วรรค VIEW View search ใน Play Store App Store ก็น่าจะมี ครับ วันนี้ก็ พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ